สวัสดีครับ ทีปกร ฟาร์ม ตำรวจบ้าน ขอรายงานตัวครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งพี่น้อง ภาพอาจสิบ่ดีปานใดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าแสงมันเข้าพี่น้อง แสงเข้าในคอกงัวของตำรวจบ้านนี่แหละ ภาพมันก็อาจสิบ่แจ่มพอปานใด พี่น้องก็อดเบิ่งเด้อพี่น้อง FC ก็ได้ มื้อนี้ก็มีเรื่องมีราวมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่าล่ะพี่น้อง ช่วงสายๆ มื้อนี้ตำรวจบ้านบ่ได้ไปเฮ็ดงานพี่น้อง บ่ได้ไปเฮ็ดงานก็เลย ไปเกี่ยวหญ้ามาแล้วก็มาถ่ายคลิป มีเรื่องมีราวมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่าล่ะมื้อนี้ มื้อเช้านี้ตำรวจบ้านตื่นขึ้นมาก็ได้เบิ่งคลิปของเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยไปเห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งพี่น้อง เพิ่นกะคอมเมนต์มาบอกนั่นล่ะ ว่าให้ตำรวจบ้านเนี่ย เป็นกระบอกเสียงให้แหน่ ว่าซั่นว่า ให้เกษตรกร คนที่เลี้ยงงัวเนี่ยพี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้เว้าฮอดเกษตรกรรายใหญ่ๆ เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ที่เป็นนายทุน ผู้ที่เป็นนายฮ้อยใหญ่ๆ เลี้ยงงัวหลายๆ โต ซึ่งเพิ่นก็สิเป็นฟาร์ม เว้าง่ายๆ นะพี่น้อง บ่ได้เว้าฮอดเรื่องฟาร์มเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เฮากะเว้าฮอดแค่เกษตรกร ผู้ที่เพิ่นเลี้ยงงัวคนละสี่โตห้าโตนี่ล่ะ ก็คือสิขอร้องเพิ่นล่ะพี่น้อง สิขอร้องเพิ่นได้อยู่ ถ้าเพิ่นบ่จำเป็น ก็อย่าเพิ่งขายงัวในช่วงนี้เด้อพี่น้องเด้อ เกษตรกรเฮาก็ได้ ก็สิชะลอไปอีกได้อยู่ว่า 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนไปเนี่ยพี่น้อง ให้งัวมันขึ้นจักหน่อยก่อน พี่น้องจั่งค่อยขาย จั่งซี้พี่น้อง อันนี้ก็เพิ่นแนะนำมาจากพุ้นละพี่น้อง FC ทางไกลพุ้นละ เพิ่นก็เฮ็ดจั่งใด ตำรวจบ้านว่าซั่นว่า ราคางัวมันคือตกแท้ บ้านเฮาเนี่ย ภาคอีสานเฮาเนี่ย หรือว่าภาคอื่นๆ นี่ล่ะพี่น้อง ก็ตกนำกันเบิดทั่วประเทศนี่ล่ะ ก็อยากให้เพิ่น ผู้ที่เพิ่นเบิ่งคลิปของตำรวจบ้านอยู่นี่ล่ะพี่น้อง บ่หลายดอกพันกว่าคนนี่ละ ซึ่งเป็น FC ของตำรวจบ้านเนี่ย ผู้ใดเลี้ยงงัวก็ ช่วงนี้ก็จะเพิ่งขายพี่น้องอย่าเพิ่งขาย ถ้าเฮามีเงินนะพี่น้องช่วงเนี่ยตำรวจบ้านแนะนำเลยให้ซื้อไว้พี่น้องให้ซื้อเก็บไว้ ห้ามขายเป็นเด็ดขาดพี่น้อง ถ้าขายช่วงนี้นี่ มันก็สิเฮ็ดให้งัวของเฮาเนี่ย ราคา บ่แพงขึ้นพี่น้อง ก็ยังสิลงไปคือเก่า ถ้าเฮา ยังขายอยู่พี่น้อง อันนี้ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนี่ล่ะ ชะลอ การซื้อขายเนี่ยพี่น้อง โดยเฉพาะการขายเนี่ยให้ชะลอไว้ก่อนพี่น้องในช่วงเนี่ย ถ้าเฮาอยากให้งัวเฮาราคาขึ้นนะ เฮาอย่าเพิ่งขายแต่ว่าถ้าเฮามีโอกาสซื้อ ตำรวจบ้านแนะนำเลยพี่น้องให้ซื้อไว้พี่น้องให้ซื้อเก็บไว้ ผู้ละโตสองโตสามโตผู้ใดมีเงินหลายก็ซื้อหลายผู้ใดมีเงินหน่อยก็ซื้อหน่อย อันนี้ก็สิเป็นผลดีกับเจ้าของเองพี่น้อง FC เพิ่นก็เป็นห่วงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยคอมเมนต์มาบอกว่าให้ตำรวจบ้านเนี่ยเป็นกระบอกเสียงให้แน่ ให้เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวของเฮาเนี่ย เกษตรกรแท้ๆเนี่ยพี่น้อง ผู้ที่เพิ่นมีงัว บ่ถึง20โตเนี่ยบ่ ก็บ่ถือว่าเป็นฟาร์มนะพี่น้องก็ถือว่าเป็น แค่คอกงัวบ้านๆคอกงัวธรรมดาธรรมดาเฮานี่ล่ะ ในช่วงนี้อย่าเพิ่งขายพี่น้องอย่าเพิ่งขาย ขอให้ราคามันกระเตื้องขึ้นอีกจักหน่อย ตัวละ 2,000 3,000 จังค่อยขายพี่น้อง เพราะว่า ขายไปในช่วงนี้นี่ ก็สิเฮ็ดให้ราคางัวมันน่ะ บ่ขึ้นคือเก่าพี่น้องบ่ขึ้นคือเก่า ก็สิเป็นลักษณะนี้ล่ะไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าเกษตรกรเฮายังขายงัวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาตึงราคาได้เฮาตึงซอยกันพี่น้อง อันนี้มาขอร้อง พี่น้องผู้ที่เพิ่นเลี้ยงงัวเด้อพี่น้องเด้อ ให้เพิ่นตึงราคาซอยกันแน่ อย่าเพิ่งขายงัวออกมาในช่วงนี้หลาย แต่ว่าถ้าผู้ใดมีเงินก็ให้ ซื้อเก็บไว้พี่น้องให้ซื้อเก็บไว้ในอนาคตปีสองปีไปข้างหน้ามันอาจสิมีราคา ในช่วงนี้เขาจะเพิ่งขาย เพราะว่างัวมันนั่งถือก มันถือกหลาย บัดนี้เฮามาเบิ่งบัดเนี่ยพี่น้องเฮามาเบิ่งเนื้อ ตามท้องตลาดทั่วๆไปพี่น้อง งัวราคาถูก แต่ว่าเนื้อมันคือบ่ถูกล่ะพี่น้องบาดเนี่ย งัวมันถูกแต่ว่าเนื้อมันแพงจังซี้พี่น้อง มันบ่สมดุลกัน ผู้บริโภคก็เดือดร้อนเด้พี่น้อง ผู้บริโภคก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลดอกพี่น้องก็ไทเฮานี่ล่ะ เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนี่ล่ะ ลางเทื่อก็ได้อยากกินเนื้องัว อยากกินลาบงัวจั่งซี้ก็ไปซื้อนำตลาดนำเขียงเพิ่น ก็ปรากฏว่าราคามันก็แพงพี่น้อง 270 280 290 บางหม่อง 300 พี่น้อง เนื้องัวน่ะ แต่ว่าราคาโตงัวน่ะ ส่วนเฮาสิเลี้ยงใหญ่ 9 เดือน 10 เดือน ปีหนึ่งจั่งซี้พี่น้อง เฮาจั่งค่อยได้ขายเทื่อหนึ่งจั่งซี้ มันก็ใช้เวลาโดนเด้พี่น้อง ส่วนมันสิใหญ่ มันบ่สมดุลกันกับราคาเนื้อพี่น้อง ราคาเนื้อมันแพง ก็ให้เกษตรกรเนี่ยซอยกันพี่น้อง ซอยกันตรึงราคา อย่าเพิ่งขายงัวในช่วงนี้ แต่ว่าถ้าเกษตรกรท่านใดมีเงินเก็บ มีเงินฝาก ก็ให้ถอนออกมาพี่น้อง ถอนออกมาซื้องัวไว้ ในช่วงเนี่ย ถ้างัวบ่ทันได้เป็นราคาพอปานใดเนี่ยพี่น้อง ให้ซื้อเก็บไว้เด้อพี่น้องเด้อ ให้ซื้อเก็บไว้เลย เป็นโอกาสทองของคนที่อยากเลี้ยงงัวล่ะพี่น้อง ให้เลี้ยงไว้ในช่วงเนี่ย ตราบใดที่คนเฮาเนี่ยยังกินเนื้องัวอยู่เนี่ยพี่น้อง ราคางัวมันก็ตกจั่งซี้ล่ะ เพราะว่าพ่อค้าเพิ่นบ่ได้คิดดอกว่าราคางัวมันสิถูก เพิ่นแฮ่งอยากให้ถูกกว่านี้พี่น้อง เพิ่นแฮ่งอยากถูกกว่านี้อีก อยากให้มันลงหลายกว่านี้พุ้นล่ะ เขียงเนื้อเพิ่นน่ะ ว่าเพิ่นจะได้ซื้องัวราคาถูก เอาไปเฮ็ดแล้วก็ขายราคาเก่า มันบ่สมดุลกันพี่น้อง มันบ่สมดุลกัน ตอนนี้เนี่ยเกษตรกรเฮาเนี่ยเสียเปรียบ คนที่เลี้ยงงัวเนี่ยพี่น้อง เสียเปรียบเขียงเนื้อเพิ่น แล้วก็ผู้บริโภคก็คือพี่น้องชาวไร่ชาวนาเฮานี่ล่ะ พี่น้องผู้บริโภคก็ได้ ก็เสียเปรียบ ขายงัวราคาถูก แต่ว่าไปซื้อเนื้อมากินน่ะราคาแพงพี่น้อง อันนี้ก็อยากให้พี่น้องคิดเด้อพี่น้องเด้อ นอนยามมื้อคืนก็คุยกันกับลูกกับเมียก็ปรึกษาหารือกันแหน่ ในช่วงนี้คันเฮาบ่จำเป็นหลาย เฮาก็จะเพิ่งขายพี่น้อง เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้งัวเนี่ยล้นตลาด บ่ว่าตลาดใดพี่น้อง งัวหลายหลาย เป็นอีหยังเกษตรกรจั่งค่อยเทขายงัวในช่วงที่ว่างัวมันถูกพี่น้อง อันนี้ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งคลิปของตำรวจบ้านแล้วก็ให้ไปคิดเด้อพี่น้องเด้อ คิดพิจารณาซอยกัน ว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใด ราคางัวเฮาจั่งค่อยสิขึ้นจั่งซี้พี่น้อง ตำรวจบ้านก็แนะนำให้พี่ให้น้อง อย่าเพิ่งขายงัวในช่วงนี้ การแนะนำได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง แล้วแต่พี่น้องสิคิดพิจารณาเอา บางคนเพิ่นก็จำเป็น ถ้ามันบ่จำเป็นหลาย เฮาก็อย่าเพิ่งขายพี่น้อง ขายแนวอื่นไปก่อน ขายหมูเห็ดเป็ดไก่ไปก่อนพี่น้อง งัวอย่าเพิ่งขายเสีย อันใดมีพอขายได้ก็ขายไปก่อน แต่ว่างัวเนี่ยให้อดไว้พี่น้อง อดเลี้ยงไว้ ลองเบิ่งจักปีหนึ่งสองปีดูพี่น้องว่างัวมันสิขึ้นบ่ อันนี้ก็เอฟซีเพิ่นแนะนำมา ให้ตำรวจบ้านนี่เป็นกระบอกเสียงให้ ตำรวจบ้านก็เฮ็ดให้แล้วเด้อ เอฟซีเอ้ย อันนี้ก็แล้วตั้งแต่เกษตรกรเพิ่นนั่นล่ะบัดเนี่ย ถ้าเพิ่นจำเป็นเพิ่นก็ขาย เพิ่นบ่จำเป็นเพิ่นก็บ่ขาย ครับ คลิปนี้ก็เอาว่าส่ำนี้ก่อนพี่น้อง คลิปหน้าคลิปใหม่จั่งค่อยพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ มีเรื่องราวอีหยังดีๆก็มาเว้าสู่กันฟัง ผู้ใดสิแนะนำจั่งใด ให้ตำรวจบ้านนี่ปรับปรุงเฮ็ดคลิปแนวใด ก็ให้บอกมาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณเอฟซีทางไกลหลายๆ ที่คอมเมนต์มาบอก แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยกัน ขอให้สุขภาพร่างกายเพิ่นแข็งแรงสู่ผู้สู่คนเด้อ สำหรับผู้ที่เบิ่งคลิปของตำรวจบ้านแล้วก็ได้ ผู้ใดเบิ่งก็ให้ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 สู่ผู้สู่คน อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน เงินทองอั่งถงคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง คลิปนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับ